วิธีการนำรูปเรามาทำเป็นสติกเกอร์ทักทาย บอกความรู้สึกดีๆ ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ให้เราไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่รูปภาพไปเลือกรูปพื้นหลังที่เราได้เตรียมเอาไว้เข้ามาเลยค่ะ ใครอยากได้พื้นหลังสวยๆนะคะ ทักที่แม่กบเลยค่ะแม่กบมีแจกอยู่นะคะ พอได้พื้นหลังแบบนี้มาเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่าภาพซ้อน พื้นหลังควรจะเป็นอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ ไปที่คำว่าภาพซ้อนเลยค่ะ ไปที่คำว่าเพิ่ม overlay ให้เราเลือกรูปไหนก็ได้ค่ะ กดเพิ่มนะคะ หลังจากเลือกรูปเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่คำสั่ง cut out ไปทำการลบพื้นหลังค่ะ ลบพื้นหลังเสร็จแล้วไปที่คำว่าจังหวะการตัดนะคะ แล้วก็ไปใส่จังหวะการตัด อันนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยค่ะแม่กบขอใส่เป็นแบบนี้ละกันเนาะ แล้วก็กดออกจากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพเรามาแล้ว คลิกไปที่รูปเราค่ะ ยืดย่อขยายจัดวางตามที่เราต้องการได้เลยแม่กบจะจัดวางประมาณนี้นะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนหาคำสั่งสไตล์ค่ะ แล้วให้เราไปเลือกเป็นตัวการ์ตูนมันจะได้น่ารักขึ้นเนาะ เราจะเลือกเป็นมังงะก็ได้ค่ะ เป็นการ์ตูนเกม เป็นศิลปะได้หมดเลยนะคะลองเล่นให้ดูก่อน อันนี้เป็นศิลปะนะคะ หรือจะเป็นตัวการ์ตูนคลาสสิกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้แม่กบจะใส่เป็น comic นะคะ เราจะได้แบบนี้ พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดย้อนกลับนะคะ แล้วไปที่คำว่าข้อความ ไปที่คำว่าเพิ่มข้อความ แล้วก็ไปที่คำว่า bubble แล้วให้เราไปเลือก bubble ที่เราชอบได้เลยค่ะ ตัวนี้แม่กบจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ จะได้ดูน่ารักน่ารักเนาะ แล้วทีนี้เราพอเลือก bubble เสร็จแล้วนะคะให้เราไปพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ สมมุติว่าเราพิมพ์คำว่ายินดีที่ได้รู้จัก พอเสร็จแล้วค่ะ ให้เราไปที่คำว่าสไตล์ แล้วไปเลือกสีที่เราต้องการได้เลย เราต้องการสีไหนนะคะ ให้เราไปเลือกได้เลยเห็นไหมคะ ก็จะมีสีให้เรา แต่แม่กบขอเลือกเป็นสีนี้ละกันเนาะ พอเราเลือกได้เสร็จแล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ พอเราจัดวางเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า animation ค่ะ แล้วให้เราไปตรงที่คำว่าวงตรงนี้นะ เราก็เลื่อนหาคำสั่ง animation ที่เราชอบเลย แต่ตัวนี้จะเลือกเป็นเขย่านะคะ เห็นไหมคะ เขย่าแบบนี้นะ ความช้าความเร็วเราสามารถปรับได้นะคะ เห็นไหมคะแล้วพอเราเลือกเขย่าเสร็จแล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับนะคะ ไปที่คำว่า Effect ค่ะ แล้วไปที่คำว่า Effect Video แล้วให้เราไปที่คำว่า Disco หรือ Night Club นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกเขย่าอันนี้นะคะ ไปที่เครื่องหมายถูก ไปที่คำว่าวัตถุ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าภาพซ้อน ไปที่คำว่าภาพซ้อนนะคะ แล้วก็ปรับค่ะ ปรับที่ความเข้ม แล้วก็ปรับที่ความเร็วตามที่เราชอบเลยนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอสั้นคล้ายๆ เป็นสติกเกอร์ทักทายแบบนี้เลย เราสามารถที่จะส่งให้เพื่อนได้นะคะ พอเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกได้เลย แล้วก็เอาไปใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ เวลาที่เราจะใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ ได้ทั้งในเฟซแล้วก็ในไลน์นะคะเราสามารถที่จะส่งให้เพื่อนแบบนี้นะคะ เพื่อนก็จะเห็นคลิปวิดีโอของเราแบบนี้เลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ใครชอบคำว่าอะไรรักนะคะ คิดถึงนะคะ ก็ว่ากันไปได้เลย ความที่เราชอบเราก็ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเทคนิคดีๆในการตัดต่อ อยากจะรู้เทคนิคในเรื่องของการสร้างตัวตนสร้างรายได้ติดตามแม่กบเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่กบมีคอร์สฟรีด้วยนะ อยากเรียนทักหาแม่กบได้เลย